สวัสดีค่ะ วันนี้แดงก็ได้ทำสวนเล็กๆที่โฮมสเตย์ของแดงนะคะ แดงไว้ปลูกผักเอาไว้กินนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนต้องลงผลผลิตค่ะ จะได้ไม่ต้องรดน้ำเองอาศัยน้ำฝนเอาค่ะ ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่แดงทำอยู่ที่นี่นะคะ เดี๋ยวไปดูสวนของแดงกันค่ะ ก็เป็นสวนผักเล็กๆเองนะคะ ที่แดงทำวันนี้แดงก็ทำค้างไม้เลยนะคะ ง่ายๆค่ะ เป็นค้างไม้เลยแบบไม่ได้ยุ่งยากอะไรผู้หญิงก็ทำได้นะคะ เพราะว่าผักที่แดงปลูกนะคะ ก็จะเป็นประเภทแตงกวา ฟักทอง น้ำเต้า บวบ ถั่วลันเตาประเภทนี้ค่ะ มันต้องมีที่ให้มันเลยอะค่ะ ตรงนี้แดงก็ขุดบันไดขึ้นมานะคะ เพื่อให้ขึ้นมาง่ายค่ะ เพราะมันเป็นที่ชันนะคะ ก็เป็นบันไดง่ายๆนะคะ ที่แดงขุด ส่วนพวกนี้นะคะ แดงก็ทำสัญลักษณ์ไว้นะคะ จะได้รู้ว่าแดงปลูกไว้ตรงไหนนะคะ ตรงนี้แดงปลูกกระเจี๊ยบเขียวนะคะ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นผักชี ต้องทำสัญลักษณ์ไว้อะค่ะ ก็ปักไม้ทิ้งไว้นะคะ ว่าแดงลงตรงไหนบ้างนะคะ จะได้รู้ว่าอยู่ตรงส่วนไหนนะคะ เพราะว่ามันยังไม่โตค่ะ เดี๋ยวลืมว่าปลูกตรงไหนเดี๋ยวโดนเหยียบใส่ บรรยากาศรอบๆนะคะ ทุกคนสดชื่นสดใสมากค่ะ ก็จะมาพร้อมกับหน้าฝนนะคะ ความเขียวขจีของธรรมชาติ ตรงนี้ก็จะเป็นร่องน้ำนะคะ ที่พ่อขุดขึ้นมานะคะ ขุดยาวลงไปถึงด้านล่างเลยนะคะ เพราะว่าเราอยู่ที่ชันนะคะ เพื่อให้น้ำมันไหลผ่านช่องตรงนี้นะคะ น้ำจะได้แบบไม่ทะลักลงไปข้างล่างเยอะเพื่อป้องกันดินสไลด์นะคะ ตรงนี้ไม่ได้ขุดแค่แถวนี้นะคะ ด้านบนก็ขุดค่ะ แล้วก็ด้านล่างก็ขุดเช่นกันนะคะ ป้องกันไว้ก่อนนะคะ แต่มันก็ไม่มีเหตุการณ์ดินสไลด์เกิดขึ้นนะคะ แต่ด้วยความที่แดงมาสร้างบ้านที่นี่ แดงก็ต้องป้องกันไว้ก่อนค่ะ ตรงบริเวณด้านบนนี้นะคะ เดี๋ยวแดงก็ต้องปลูกผักเหมือนกันค่ะ ก็จะทำเหมือนกับตรงนี้นะคะ แต่ว่าก็จะต้องปลูกเป็นรุ่นค่ะ รอให้อ่ารุ่นนี้นะคะ โตก่อนแล้วก็ค่อยมาทำรุ่นนี้นะคะ จะได้สลับกันกินค่ะ จะได้มีกินตลอดทั้งปีนะคะทุกคนคะนี่ก็เป็นต้นชายาหรือว่าต้นผงชูรสที่แดงปลูกนะคะ แตกใบใหม่แล้วนะคะ โตเร็วมากเลยค่ะ ก็แดงก็ปลูกยาวไปจนถึงนู่นเลยนะคะ นี่ก็เป็นต้นกล้วยนวลนะคะ โตเร็วไม่แพ้กันค่ะ ใช้หมดเลยนะคะ ยาวเหยียดเลยค่ะ บริเวณตรงนี้จริงๆเป็นสวนสับปะรดหมดเลยนะคะแดงรื้อสับปะรดออกหมดเลยค่ะนี่ก็ใช้สวนสับปะรดหมดเลยนะคะแต่ว่าไม่ได้ดูแลนะคะ ตรงบริเวณตรงนี้ก่อนหน้านี้นะคะเป็นดอยลงมาหนึ่งลูกแบบนี้เลยนะคะไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นนะคะก็จะเป็นสวนสับปะรดทั้งหมดเลยค่ะแต่ว่าแดงอ่ะรื้อสับปะรดออกแล้วก็ให้คนช่วยขุดถนนตรงนี้ให้ค่ะก็จ้างคนขุดถนนให้ลึกลงไปถึงข้างหลังเลยนะคะตรงนี้ต้องใช้มือขุดเท่านั้นนะคะ ข้างล่างนี้ที่ทุกคนเห็นนะคะที่แดงสร้างบ้านยาวเหยียดเนี่ยก็สวนสับปะรดหมดเลยค่ะแดงรื้อออกหมดค่ะสร้างบ้านแทนซึ่งตอนนี้แดงก็มีการเตรียมไม้ยูคาบางส่วนแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าแดงจะ สร้างห้องครัวตรงนี้นะคะก็เดี๋ยวก็จะเริ่มสร้างอีกหลังหนึ่งค่ะ ไม้ยูคานี่แดงซื้อมาแล้วก็ต้องจ้างคนมาแซะเปลือกออกนะคะ ตอนนี้ก็เอาผ้าคลุมไว้ก่อนเพราะว่าฝนตกนะคะ แดงก็ค่อยๆซื้อวัสดุอุปกรณ์มาเก็บไว้แบบนี้ค่ะทีละเล็กทีละน้อยเพราะว่าแดงไม่ได้มีเงินสร้างนะคะทุกคนค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามกำลังค่ะ ทุกคนคะเดี๋ยวช่วงบ่ายแดงจะกลับเข้าหมู่บ้านนะคะจะกลับไปหาสมุนไพรรักษาหลานชายค่ะหลานชายของแดงชื่อปีโป้เป็นพี่ชายของน้องเจเล่นะคะปีโป้ไปเข้าค่ายลูกเสือที่โรงเรียนโดนเพื่อนดักขาล้มนะคะก็น่าจะล้มแรงถึงขั้นที่ทำกิจกรรมลูกเสือต่อไม่ได้เลยนะคะครูก็โทรให้ไปรับกลับก็ไปรับน้องกลับมาพักที่บ้านก็อาการก็ดีขึ้นนะคะแต่ผ่านไปเกือบเดือนมันก็ยังไม่หายขาดอะค่ะน้องก็ยังเจ็บอยู่ยังเดินแบบกระเพกกระเพกเดินขาเดี้ยงอยู่นะคะคือไม่กล้าใช้ขาที่เจ็บอะรับน้ำหนักตัวทั้งหมดนะคะก็เลยพาน้องไปโรงพยาบาลที่แรกก็พาไปโรงพยาบาลเอกชนนะคะเพื่อความรวดเร็วค่ะคุณหมอก็ขอเอ็กซเรย์นะคะก็คิดว่าหมดไปไม่เยอะเพราะว่าแดงเคยไปเอ็กซเรย์ก็หมดไปที่หลักร้อยหลักพันนิดๆนะคะแต่คุณหมอบอกว่าจะขอเอ็กซเรย์เส้นเอ็นซึ่งเส้นเอ็นเนี่ยเครื่องเอ็กซเรย์ทั่วไปเนี่ยมันจะมองไม่เห็นต้องใช้เอ็กซเรย์ไฟฟ้าเท่านั้นถึงจะมองเห็นเส้นเอ็นนะคะก็หมดไปเกือบหมื่นนะคะกับค่าเอ็กซเรย์วันนั้นนะคะปรากฏว่า เส้นเอ็นขาดหมอนรองข้อเข่าแตกนะคะก็ต้องทำการต่อเอ็นผ่าตัดนะคะ แต่ถ้าผ่าที่โรงพยาบาลที่เอกชนเนี่ยมันจะแพงก็แสนอัพนะคะคุณหมอก็แนะนำให้ย้ายไปที่โรงพยาบาลรัฐแทนนะคะ ก็เลยย้ายน้องไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะทีนี้คุณหมอที่นั่นนะก็บอกว่าไม่เคยเจอเคสเด็กแบบนี้นะคะถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็จะผ่าให้ได้เลยนะคะเพราะว่าเคสของเด็กมันจะมีความละเอียดอ่อนสูงนะคะก็เลยทำเรื่องส่งตัวไปที่โรงพยาบาลสวนดอกที่เชียงใหม่นะคะที่นั่นก็จะมีอาจารย์หมอมีหมอเก่งๆแล้วก็มีเครื่องมือที่ดีกว่านะคะ ก็ส่งตัวน้องไปที่เชียงใหม่ปรากฏว่าคุณหมอก็ไม่ผ่าให้เหมือนกันค่ะคุณหมอบอกว่าเส้นเอ็นที่มันขาดอ่ะมันอยู่ข้างในสุดก็คือถ้าจะผ่าต้องเจาะกระดูกอะค่ะซึ่งน้องยังเด็กอยู่ก็คือถ้าเป็นผู้ใหญ่คือผ่าได้แต่ว่าเด็กเนี่ยมันจะต้องโตกระดูกจะต้องโตค่ะอาจจะมีผลเสียในวันข้างหน้านะคะคุณหมอก็เลยอาจจะยังไม่ผ่าให้ค่ะก็ พาน้องกลับมารักษาตัวที่บ้านก่อนนะคะน้องๆหนูๆคนไหนที่กำลังดูอยู่นะคะหรือว่าผู้ปกครองนะคะที่มีลูกหลานน่ะ สามารถบอกต่อลูกหลานได้นะคะว่าการเล่นกับเพื่อนโดยการดักขาเงี้ยมันอันตรายมากๆเลยนะคะเพราะว่าแดงก็เห็นเด็กที่บ้านก็เล่นกันแล้วก็ดักขาล้มแขนหักก็มีนะคะก็มันเป็นการเล่นที่เด็กเขาเขาไม่รู้จริงๆว่ามันจะมีผลเสียขนาดนี้ค่ะ แดงก็จะกลับมารักษาหลานด้วยสมุนไพรของชาวกะเหรี่ยงนะคะ เพราะเมื่อก่อนน่ะแดงเห็นนะคะ ผู้ใหญ่ที่เขามีอาการคล้ายปีโป้แบบกระดูกแตกแบบนี้นะคะ คือบางคนเขาก็ไม่ได้ไปหาหมอ บางคนก็ไปก็มีค่ะ แต่ว่าคุณหมอก็ไม่ได้ผ่าให้เพราะว่า เจ็ดแปดสิบเนี้ย อายุมากแล้วคุณหมอก็ไม่ผ่าให้เพราะไม่ได้ส่งผลดีนะคะ ก็กลับมารักษาด้วยสมุนไพร ซึ่งเขาก็หายนะคะ แล้วก็สามารถเดินได้ในปกติทุกวันนี้เลยค่ะ แดงก็จะลองใช้วิธีนี้นะคะกับปีโป้ ก็จะเป็นบทเรียนบททดสอบให้แดงในครั้งนี้นะคะ ว่าการใช้สมุนไพรในครั้งนี้ ของปีโป้จะหายเหมือนที่คนอื่นเขาหายไหม แล้วจะใช้เวลาในการรักษาน่ะนานเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าแดงอยากให้หลานกลับมาเดินได้ปกติ อยากให้เขาวิ่งได้ แล้วก็อยากให้เขามีโอกาสได้เล่นกีฬาเหมือนเด็กคนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกลับไปหาสมุนไพรกันนะคะ ตอนนี้แดงก็อยู่ที่สวนของชาวบ้านนะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นช่วงเวลาเย็นค่ะ จริงๆแดงกลับมาจากสวนตั้งแต่ตอนบ่ายแล้วค่ะ แต่ว่าตอนกลับมาเจอฝนค่ะ ฝนตกหนักมากค่ะ ต้องรอให้ฝนหยุดก่อนนะคะ ก็กลับมาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า ตอนนี้อากาศก็เลยแจ่มใสค่ะ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บสมุนไพรกันค่ะ นี่นะคะ สมุนไพรตัวแรกที่แดงจะมาเก็บค่ะทุกคน ต้นด้านหน้านี้ใช่หมดเลยนะคะ ตรงนู้นก็ใช่นะคะ มีเยอะเลยค่ะ ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าโปชีโบนะคะ บางพื้นที่ก็จะเรียกว่าเตโปชีนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะเก็บยอดอ่อนมันนะคะ หรือว่าใบแก่ใช้ได้หมดเลยค่ะ สมุนไพรชนิดนี้นะคะ คนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนนะคะ จะเอามารักษาอาการเอ็นขาดเอ็นพลิกกระดูกแตกกระดูกหักพวกนี้ค่ะ เดี๋ยวแดงก็จะเก็บไปส่วนหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็มาหาสมุนไพรตัวที่สองนะคะ ให้คุณลุงมาช่วยหานะคะ แต่ว่ามันไม่มีแล้วอะค่ะ เพราะว่าเส้นทางนี้เพิ่งถูกพัฒนาไปนะคะ ถูกถางออกไปเรียบร้อยค่ะ ซึ่งสมุนไพรตัวนี้มันมีไม่ค่อยมากนะคะ ถ้าคนไม่รู้จักเนี่ยจะแยกไม่ออกนะคะ เพราะมันเป็นตระกูลเดียวกับหญ้านะคะ แต่มันคือสมุนไพรค่ะ ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่านอโคมันนี่นะคะ ตัวนี้ก็รักษาอาการเจ็บขา เอ็นกระดูกได้อะค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปหาตัวอื่นต่อค่ะ สมุนไพรตัวต่อไปนะคะแดงก็มาเก็บที่บ้านคุณน้าค่ะ ใกล้ๆ มีไม่เยอะค่ะ แต่ว่าก็พอสำหรับวันนี้อยู่ค่ะ ก็คือตัวนี้นะคะ ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าพอบกวาลา แดงก็จะเก็บมานิดนึงนะคะ พอให้มัน ได้ทำยาให้ปิโป้วันนี้ค่ะ ตรงนี้ก็มีค่ะ เก็บมาให้หมดหมดค่ะ สมุนไพรตัวต่อไปนะคะ ก็อยู่ใกล้บ้านคุณน้าเองค่ะ เรียกว่าพ่อตาจืดนะคะ ใบใหญ่ๆนี่นะคะ แต่ว่าเราจะต้องเอารากมันมาใช้นะคะ ให้คุณน้าขุดให้ค่ะ นี่นะคะเราจะใช้ส่วนรากมันนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำยากันนะคะ สมุนไพรที่แดงจะใช้ในวันนี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสามอย่างนะคะ ตัวแรกก็จะเป็นโปทีดอนะคะ ตัวที่สองพ่อปลาลา ตัวที่สามพ่อตาจือนะคะ ซึ่งชื่อภาษาไทยแดงไม่รู้จักสักชื่อเลยค่ะ สมุนไพรเราจะเอามาตำรวมกันนะคะ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กนะคะ เพื่อให้ตำง่ายค่ะ ตำตัวแรกให้แหลกก่อนนะคะ แล้วก็ตำไปด้วยตัวที่สองกับตัวที่สามค่ะ จะมืดหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ค่ำแล้วนะคะ ใส่สมุนไพรตัวต่อไปค่ะ ตามด้วยตัวที่สามได้เลยค่ะ ตามรวมกันให้หมดหมดค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ ก็ล้างให้สะอาดแล้วก็เอามาโขลกให้เข้ากันค่ะ ต่อไปนะคะก็มาห่อใส่ใบตองนะคะ เราจะเอาไปย่างไฟนะคะทุกคน ผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนนะคะ เขามีเคล็ดลับในการทำยานะ เห็นไหมคะว่าแดงอาจจะทำแค่สามอย่าง ถ้าแดงได้ตัวหญ้าตัวเมื่อกี้ที่เราหามาไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นสี่อย่าง แต่ทีนี้เนี่ยการทำยานะคะ เขาจะให้ใส่ยาเป็นเลขคี่นะคะ ไม่ใส่เป็นเลขคู่ เมื่อกี้อะถ้าแดงได้ตัวหญ้าโคมานี่มาหนึ่งตัว แดงก็จะต้องเพิ่มขมิ้นอีกตัวหนึ่งค่ะ มันก็จะเป็นห้าตัวนะคะ อันนี้แค่สาม ฉะนั้นเนี่ยแดงจะใส่ขมิ้นลงไปไม่ได้ค่ะ จะเป็นเลขคู่ไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อของคนเฒ่าคนแก่นะคะ ที่เราทำตามกันมานะคะ ห่อกับใบตองสักสองสามชั้นนะคะ เราจะเอาไปเผาไฟให้มันร้อนๆนะคะ จะตัวยาจะได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ได้แล้วค่ะ ตอนนี้แดงก็เอาตัวยามาย่างไฟนะคะ ก็ต้องย่างให้สุกเลยนะคะ ทุกคนก็ต้องกลับด้านทั้งสองด้านนะคะ เพื่อให้สุกเท่ากันนะคะ วิธีการสังเกตว่ามันได้หรือยังเนี่ย ก็คือเวลามันสุกแล้วมันได้แล้วมันก็จะมีน้ำมันออกมานะคะ ก็รออีกสักพักหนึ่งนะคะ น่าจะได้ค่ะ ตอนนี้ตัวยาก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปให้ปีโป้กันค่ะ มาจะเรียกเอาไปให้พี่แล้ว ตอนนี้เราก็จะมาเปิดตัวยาที่เราทำเมื่อกี้นะคะ มันก็จะร้อนๆหน่อยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการใส่ยานะคะ ก็จะเอาผ้านะคะ วางไว้ด้านล่างนะคะ เหมือนอย่างที่แม่ทำเลยนะคะ จากนั้นก็พันรอบๆนะคะ คือตัวยาก็จะมีความร้อนนะคะ พันผ้าก็จะช่วยให้ตัวยาเข้าไปสู่ผิวหนังนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ หรือว่าบางคนก็อาจจะเช้าเลยค่อยเอาออกก็ได้นะคะ ตัวยาที่เหลือก็ยัดใส่ขาให้หมดเลยนะคะ ยัดด้านในให้หมดเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียยาค่ะ สมุนไพรและวิธีการรักษาที่แดงนำเสนอไปนะคะ เป็นวิธีการที่บรรพบุรุษนะคะ ใช้รักษากันมาจริงๆ และสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ซึ่งก็ยังใช้กันอยู่แต่ก็อาจจะมีให้เห็นน้อยลงนะคะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยการแพทย์ก้าวไกลนะคะ แต่ในกรณีนี้นะคะทำให้ต้องกลับมาพึ่งสมุนไพรอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่างน้อยๆก็รู้สึกอุ่นใจที่เราได้รักษาหลานใช่ไหมคะทำให้แดงสุดคิดขึ้นมาได้ว่าแดงจะต้องหาสมุนไพรที่จำเป็นเหล่านี้นะคะ ไปปลูกที่โฮมสเตย์เดี๋ยวจะเข้าไปดูพื้นที่แล้วก็อาจจะต้องแบ่งโซนสมุนไพรไว้ที่หนึ่งนะคะ เวลาจำเป็นต้องใช้แดงจะได้ไม่ต้องเข้าไปหาไกลอะค่ะ สมุนไพรในการรักษานี้นะคะ ถ้าไม่มีเวลาตำนะคะ ก็เอาไปย่างไฟเฉยๆแล้วก็เอามาประคบก็ได้ค่ะ ความร้อนก็จะช่วยให้ตัวยาเข้าสู่ผิวหนังนะคะ ก็ทำหลายๆรอบหน่อยนะคะแดงก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะ ขอบคุณแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ